เป็นห่วงเวลาสุดท้ายที่แขกผู้มีเกียรติ มารวมงาน ไฟพระราชทานเพลิงศพคุณพ่อพงษ์ศักดิ์จันทรุขา นอกจากศิลปินแห่งชาติถึงศิลปินทุกสาขาทุกแขนง แล้วก็แขกผู้มีเกียรติบว่าทุกหน่วยงาน พ่อพงษ์ศักดิ์คือหัวใจหลักของแผ่นดินอีสาน เพิ่นเอิ้นว่าคุณพ่อพงษ์ศักดิ์นั้นคือเป็นผู้ ทรงคุณวุฒิ ที่สำคัญของแผ่นดิน ในประเทศไทยส่วนหนึ่ง พ่อพงษ์ศักดิ์เป็นผู้เมตตาทางด้านศิลปะเป็นผู้เมตตาทางด้านธรรมะแก่ลูกแก่หลานแก่เยาวชนค่ะดิฉันขอน้อมคารวะ โอ้ โอ้ยบุญเอ้ย บุญกุศลที่คุณพ่อพงศักดิ์เพิ่นได้สร้าง ขอจงเป็นหนทางคันเตรียมไว้ ให้พ่อไต บุญกุศลแม่นสิน้อยสิใหญ่ จงไปเป็นบันได ให้พ่อไปอยู่อย่างวิมานกว้าง ที่สวรรค์วิมานกว้างที่สวรรค์หันบ่มา โอ้ยน้อ เอ้ยน้อ เอ้ย เดิม กราบนมัสการ พระเดชพระคุณเจ้าทุกทุกรูปผู้เป็นสงฆ์ผู้ดำรงธรรมพระศาสดาเอาไว้ให้มีสีเหลืองเหลื่อมเทียมเมฆาใส่ซองสีเหลืองทองซองแจงเฮาแย่งแล้วก็อิ่มตาสีเหลืองเหลืองนั่นน่าหากบ่แม่นแนวใด นั่นละคือสีของธงชัยแห่งสัพพัญญูเจ้าผู้ที่พาเฮาข้ามนิรพานวิมานมาดนักปราชญ์ไปเส้นนี้แต่นานลำกว่าสิถึง จึงได้ว่าลูกขอย่อมือขึ้นเหนือหัวยังกระมอมกราบจอมธรรมสัพพัญญูผู้เลิศลำลูกน้ำนอมกราบธุลีผู้ขากราบแผ่นฟ้าและกราบเมธรณีผงธุลีฟ้าละออกห้องไว้กราบจอมไตเหนือเก้านำเอามาบรรยายต่อพ่อให้เป็นบอนหูไข่ของปองใส ให้พี่น้องได้หูแจ้งสว่างคือเดือนง่ายทั้งหญิงชายคู่สู่คนฟังไว้ฉวีวรรณสิไขให้ในธรรมพอหูปองตามสนองน้ำยาติพี่น้องผู้ทำสร้างเจ้าแต่งบุญ อันพระคุณมือนี่ยิ่งใหญ่มหาศาลของอาจารย์พงศักดิ์จันทรุขาผู้วายชนจากเฮาไปแล้ว บ่มีแมวสิขึ้นบ้านกลับมามิตรจีลีไกลจากน้องไกลจากพี่ไกลจากศิษย์ใหญ่น้อย เย็นจอย ขันบ่มา พวกพ่อลุงและแม่ป่าหน้าเบาเอาอาทารกาทั้งหลายหนุ่มขนองสนองให้ได้มาเห็นกันแล้วคุณความดีของคุณพ่อที่เพิ่นสร้างเพิ่นก่อให้เฮาเห็นในมือนี่ประจักษ์แจ้งเจ้าทั่วกันเพิ่นจังว่าคนเฮานี่อุปมาคือมาค่าข้าวเดียวกะกับเตาลำสะเพาเล่มนี้มาค่าเจ้าสิ่งของคุณพ่อพงศักดิ์ของพี่น้องญาติมิตรพงษา ค่าของเพิ่นมีราคาอันสูงสุดทุกอันที่ทำไว้คุณแม่ฉวีวรรณคันแสนเสียใจและก็ขอดีใจพร้อมในผลงานของคุณพ่อ ที่เพิ่นสร้างเพิ่นก่อให้แผ่นดิน ของพี่น้องสูงล้ำกว่าสิ่งใด ในมือนี้ก็คือดังเดียวกันคุณพ่อพงศักดิ์จันทรุขาบ่มีวันสิขึ้นกลับจากหมู่เฮาไปแล้วขอกบุญกุศลสร้างแนวใดเพิ่นสร้างก่อเป็นกุศลให้คุณพ่อเป็นสะพานให้ไตใดไปยังสู่สวรรค์อย่ามีแนวกีดขันปองพอยางหนทางไปไกลหรือไกลปานใด หมู่ไพ่ เฮ้ยอย่าขวางกัน อันตรายภายหน้าอย่ามาขวางกันขีดพอเอ้ยในอดีตที่พันปุ่นที่ทำไว้แล้วแต่ดีว่าโทนี่สิขอกล่าวอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตในโลกาโปรดได้มาบันดลช่วยให้มาอำนวยให้หนทางให้คุณพ่อเพิ่นได้ ไต ไปวิมานบอนยังเฮาท่านปรารถนาให้พ่อขึ้นสู่ชั้น ฟ้าเอิ้นว่าแดนสวรรค์แต่ว่าเฮา ทุกคนนั้นก็ไปคือกันแม่นหลีกหนีบ่มีพ้นบ่มีไผสิหนีได้ความตายเป็นหลีกคิดเบิ่งแน่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าก็ยังหู ว่านิพพาน นี่ล่ะทุกทุกท่านย้ำคุณพ่อไก่ป่าอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์โปรดประคองหนทางช่วยให้มาอำนวยให้หนทางไปแจ้งสว่างสิ่งต่างๆอย่ากีดกันขวางทางป้องสิเดินสาธุเดอคุณพระพุทธขอจงไปซอยคำคุณพระธรรม ขอจงไปนำ ส่ง คุณพระสงฆ์ข้าเจ้าเอายานที่พอนั้น สวรรค์ผล ให้สมถึงสวรรค์ผล ให้สมถึงสุขเลิงเลิง โอ้ยเด้อโอ้ยเด้อ โอ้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 ย เด้อ
ขอขอเสียงปรบมือให้ แม่ฉวีวรรณดำเนินครับ